เอางี้พี่อุ๊ด
เราก็มาลง
พี่ฟังผมนะพี่เป็นหัวหน้าชุดนี้ใช่ไหมพี่
แค่นั้นเอง อะไรนะ
พี่เป็นหัวหน้าชุดนี้นะ
พี่เพิ่งได้รับเป็นห่วงเองก็เลยถึงมาเนี่ย
พี่รับผิดชอบงานนี้ทุกอย่างถูกต้องเปล่า
เอาได้เออเออ ของพี่ไม่เป็นไรพี่ทำหน้าที่
ใช่ไหมพี่บอกผมมาสิพี่รับผิดชอบอันนี้ทุกอย่างถูกต้องเปล่า
เออได้ โอเคเองออกมาคุยกับพี่พี่รับผิดชอบเอง
ผมนี่ผมอัดวิดีโอไว้นะพี่นะ
เอาไม่มีปัญหาพี่รับผิดชอบเอง
พี่รับผิดชอบนี้ทุกอย่างนะพี่นะ
โอเคเองเองเองมาคุยกับพี่นะ
รอทนายผมก่อน
อะไรนะครับ
รอทนายผมก่อน รอทนายผมก่อนพี่อุ๊ด
เมื่อกี้น้องขอทหารขอหมายก็มีหมายแล้ว
รอทนายผมก่อนพี่ใจเย็นๆถ้าความสัมพันธ์ของเราที่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ยังมีเหลืออยู่ พี่รอทนายผมก่อนผมไม่ได้หนีไปไหนเลย
รู้ไงว่าไม่ได้หนีไงแต่
พี่อย่าทำ
ยิ่งยิ่งยืดเวลาไปนะพี่
พี่อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่พี่
ไอ้ไอ้ไอ้เชษยิ่งยื้อเวลาไปนะ
พี่อุ๊ดพี่ฟังผมก่อนผมมีปืนนะพี่
อะไรนะ
ผมก็มีปืน
เข้าใจไงเล่า
เพราะนั้นอย่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่สิพี่
อย่าให้เป็นเรื่องใหญ่อะ นะน้อง
อย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ใครไขเข้ามากูยิงตรงเนี้ย